สวัสดีครับ Autospinn นี้เรามาอยู่กับรถบรรทุก หก ล้อครับ กับรุ่น CP Foton นะครับ ในชื่อรุ่น Aumark iBlue แปดสิบห้า ครับ ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นรถบรรทุก หก ล้อที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถวิ่งได้ด้วยระยะทางไกลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ความน่าสนใจของเจ้าคันนี้จะมีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับไฟหน้านะครับก็จะได้เป็นหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือตัวไฟ Daytime Running Light ครับ แล้วก็ตัวโคมของเขาเนี่ยจะเป็นเลนส์แบบโปรเจคเตอร์ด้านในนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามองแบบภาพกว้างๆเนี่ยจะเห็นถึงตัวไฟนะครับที่มันก็ดูโฉบเฉี่ยวในสไตล์ของรถบรรทุก หก ล้อนะฮะ ถัดลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับสำหรับมิติตัวถังของเจ้าคันนี้นะครับก็มีความยาวอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตรครับ ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรและมีความสูงอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบ มิลลิเมตรครับ น้ำหนักตัวรถนะครับหากเป็นรถเปล่าเนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองพันหกร้อย กิโลกรัมนะครับ แล้วก็สามารถบรรทุกได้เนี่ยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย กิโลกรัมครับ สำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับเขาใช้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยก็สามารถแช่น้ำได้อยู่ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ส่วนพ่วงต่างๆของเขานะครับ เช่นพวกสายไฟเนี่ยจะใช้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งจะแช่น้ำได้อยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถามว่าเจ้าคันนี้ถ้าเกิดเราไปแช่น้ำอ่ะมันจะได้อยู่ที่ประมาณกี่นาทีนะครับคำตอบก็คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เพราะว่าต้องอ้างอิงจากตัวที่มันแช่น้ำได้น้อยกว่าก่อนนะฮะ แต่ถ้าตัวแบตจริงๆอ่ะมันแช่น้ำได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่า สอง วันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการออกแบบตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะอยู่ด้านข้างนะครับ แต่เขาก็มีเนี่ยตัวกาบด้านข้างสำหรับการให้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับก็รองรับแรงกระแทกด้วย แล้วก็รองรับทั้งความร้อนนะครับ ซึ่งกว่าที่เขาจะผ่านมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด มาเนี่ยเขาต้องมีการทดสอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เชื่อมั่นได้ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับตำแหน่งการวางเนี่ยจะวางอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ก็คือตัวนี้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับสองอันรวมกันแล้วเนี่ยก็จะมีความจุอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวเซลล์ของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซลล์ครับ แรงดันไฟฟ้าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ อายุการใช้งานเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพัน cycle นะครับ ในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านั่นเองนะครับทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนทั้งเดินหน้าและถอยหลังนะครับสำหรับการชาร์จไฟของเจ้าคันนี้นะครับ ก็ใช้เป็นหัวชาร์จแบบ ซี ซี เอส Type ทู นะครับ ก็คือรองรับการชาร์จแบบชาร์จเร็วด้วย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะมีหัวด้านบนนะฮะ กับหัวด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นหัวชาร์จที่เราคุ้นเคยกันในรถไฟฟ้านะครับ รองรับการชาร์จทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี นะครับสำหรับการชาร์จแบบ ดี ซี เนี่ยสมมุติว่าตู้ชาร์จเนี่ยให้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เนี่ยเราจะใช้เวลาชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราชาร์จแบบ เอ ซี นะครับด้วยไฟอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าสมมติว่าเราชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะมันก็จะวิ่งได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ แต่ถ้าเกิดวิ่งใช้งานจริงเนี่ยหักลบแล้วเนี่ยก็น่าจะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนี้แหละนะฮะ อันนี้ใช้งานจริงนะ ในส่วนของล้อแม็กนะครับเขาจะใช้เป็นล้ออลลอยนะครับ คือในรถคันนี้เป็นรถ หก ล้อใช่ไหมก็เป็นล้ออลลอยทั้ง หก ล้อเลย แล้วก็จะมีล้ออะไหล่ด้วย คือตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นล้ออลลอยเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่าคันนี้เจ็ดล้อของเขาอ่ะใช้เป็นล้ออลลอยหมดเลยนะครับ รัดด้วยยางสองศูนย์ห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ ซึ่งยางเนี่ยเขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย แต่ว่าจะไม่มีกล้องหลังให้นะ มีแค่เซ็นเซอร์ให้นะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ พนักพิงด้านหลังจะสามารถปรับระดับได้นะครับ ก็เป็นเบาะที่ใหญ่นะ แล้วก็นั่งสบายอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเราปรับไปหลังสุดเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะติดข้างหลัง นะฮะ ก็แค่นี้มันก็พอแล้วนะ แต่แค่ว่ามันไม่สามารถเอียงและนอนได้ ถ้าเกิดเราจะนอนในรถเนี่ยเราก็ต้องนอนพาดไปเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบขนาดใหญ่เลยนะฮะ ก็ผมมาขับแรกๆเนี่ยก็คือมันมันยังไม่ค่อยชินมือหรอก ส่วนใหญ่รถเก๋งมันจะอยู่แบบตั้งๆหน่อยใช่ปะแต่พอเนี้ยก็คือแบบนอนมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นใหญ่ๆด้วย เวลาเลี้ยวเราก็จะแบบสาวเหมือนคนขับรถบรรทุกเลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับสำหรับควบคุมตัววิทยุตรงนี้นะครับ เขามีปุ่มรับสายวางสายด้วยนะ เออไม่ธรรมดานะ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ย มีตัว Cruise Control ให้ด้วยนะครับ ซึ่ง Cruise Control ของเขาเนี่ยยังไม่ใช่แบบ Adaptive นะ เป็น Cruise Control แบบธรรมดานะครับ ก็เมื่อกี้ที่ได้ลองขับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถบรรทุกไฟฟ้า ที่ขับง่ายมากนะครับ ก็คือคันนี้ไอ้คันที่ผมขับเนี่ยเป็นคันที่มีตู้ด้านหลังด้วย แล้วก็บรรทุกน้ำหนักก็คือมีน้ำอยู่ด้านหลังประมาณตันหนึ่งนะครับ ช่วงที่ออกตัวเนี่ยคือตัวรถออกตัวแบบไร้แรงหน่วงเลยนะ ก็คือใส่เกียร์ดีปล่อยเท้าออกจากเบรกตัวรถเคลื่อนที่ให้เลยนะครับ เป็นรถที่ขับง่ายนะครับ แล้วก็เออลืมบอกไปนะครับ เวลาสตาร์ทรถคันนี้เนี่ยคือเขาไม่มีเสียงเลยนะ คือตอนแรกที่สตาร์ทเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าเครื่องมันติดหรือยัง ต้องดูที่หน้าจอ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับนะครับ สตาร์ทเหมือนรถทั่วไป เนี่ยไม่มีเสียงเลยนะ อันนี้มีเสียงแอร์อ่ะเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เปิดแอร์ตอนแรกอ่ะเนี่ยเขาติดเครื่องแล้วนะเขาไม่มีเสียงสตาร์ทดังแชะแชะนะ ก็คือเป็นสตาร์ทแบบรถไฟฟ้า จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อนี่ หน้าจอนะครับ มันขึ้น เนี่ยอันเนี้ยก็คือพวงมาลัยแบบโคตรเบาเหมือนกับรถเก๋งเลย ซึ่งตัวหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าจอที่ใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นหน้าจอเหมือนที่เราเห็นในรถไฟฟ้าเลยนี่มีบอกระดับตัว ไฟด้วยนะครับว่ามันเหลืออีกแค่ไหนสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับเขาก็จะบอกเอาไว้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือเวลาเราขับไปแล้วอ่ะจังหวะเบรกนะครับเขาจะเจนไฟกลับมาให้ด้วยนะครับเนี่ยตัวเข็มตรงนี้มันจะตีกลับลงมาถึงด้านล่างนะครับอารมณ์เหมือนกับเราขับรถบรรทุกที่มันมีช็อคเบรกอะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นการช่วยหน่วงเบรกนะฮะด้วยการใช้มอเตอร์นะครับแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างตัวสูงนะครับเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหหลังคาเหลือเยอะมากๆนะครับแล้วก็ออปชันต่างๆที่เขามีให้เนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกแต่ถ้าเทียบกับพวกรถบรรทุกด้วยกันเนี่ยก็ถือว่า ก็มีมาให้ครอบคลุมการใช้งานนะครับกระจกไฟฟ้ามีมาให้นี่แล้วก็ตัวล็อกประตูมีมาให้นะครับแล้วก็เกียร์นี่เป็นแบบเกียร์ออโต้เป็นแบบลูกบิดด้วยนะเวลาเข้าเกียร์ D หมุนมาทางขวาเกียร์ R หมุนไปทางซ้ายนะครับเบรกมือเป็นแบบธรรมดานะครับแล้วก็มาดูที่ตัว ตรงกลางนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะครับ เป็นเป็นแบบธรรมดาเลยไม่ได้มีจอไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าสามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ต่อ ยู เอส บี ได้นะครับรับสายวางสายได้ด้วยนี่ นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นเก๊ะนะฮะ ตรงนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ก็เป็นเก๊ะสำหรับเขี่ยบุหรี่ นะครับ ลองดูที่ด้านบนบ้างครับ อันนี้ก็เป็นที่บังแดดขนาดใหญ่เลยฝั่งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ด้านบนสุดเนี่ยก็จะมีเป็นสำหรับใส่เอกสารนะเนอะคนขับรถ เออประมาณนี้นะครับออปชันที่ให้มารวมๆก็เป็นออปชันทั่วไปของรถบรรทุกแต่ว่าก็มีระบบไฟฟ้าพวกกระจกไฟฟ้ามาให้นะครับกระจกด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่มากๆนะเมื่อกี้ที่ผมได้ทดลองขับเนี่ยก็คือแม้ว่าจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีมุมอับเยอะนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่เขามีกระจกข้างนะฮะที่มองไปด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีให้ด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าซื้อมาติดเพิ่มเองหรือเปล่าหรือว่ามากับรถนะครับเขาจะมีให้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นสมมติว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างๆเนี่ยก็จะได้รู้แล้วว่าเออเนี่ยมันมีรถจอดอยู่นะครับ มุมอับในรถคันนี้สำหรับผมผมว่ามันเป็นรถที่ขับง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีมุมมุมอับอะไรเยอะนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมันค่อนข้างปลอดภัยสำหรับการขับขี่รถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับสรุปโดยรวมนะครับ CP Foton Aumark iBlue แปดสิบห้า คันนี้นะครับเป็นรถบรรทุกหกล้อที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นรถที่น่าใช้งานรุ่นหนึ่งนะครับก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยที่เขาเคลมเอาไว้ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับใช้งานจริงก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งานในละแวก โรงงานเออก็ต้องบอกแบบนี้นะครับในส่วนของราคาของเจ้าคันนี้ครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับมีเพียงราคาเดียวรุ่นย่อยเดียวเท่านั้นนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยไปรับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม CP Foton นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ